ค่ะ
ได้บนล่างลูกจะไปกราบปู่เด้อปู่ใหญ่องค์ดำเอ้ย ป้า ให้นี่มันหลอดใส่
แสดงว่างวดนั้นนี่ได้เยอะนี่ใช่ไหมคุณแม่
ก็หลักหมื่นค่ะไม่
โอ้หลักหมื่น
จะให้ลูกไม่สบายลูกก็ไม่ได้ไปไหว้ปู่สิถ้าลูกจะให้ปู่จะให้ลูกไปไหว้จริงๆต้องให้หาย
ค่ะ หาย
หายป้าถึงได้รีบมานี่โอ้ยป้าเชื่อเลย
โอ้ หายแบบปิดทิ้งเลยใช่ไหมคะ
คนลุกเลยป้าเชื่อเลยขนาดป้าอยู่ที่นู่นป้าบอกป้าไหว้กับอะไรก็ได้ปู่ที่
ป่วยทั้งครอบครัว
หวยที่ลูกซื้อ
ขอให้ถูก
ของอาจารย์น็อตหรือตัวไหนที่ลูกซื้อขอให้ลูกได้
อืม ค่ะ
98ป้าขนลุกเลย
โอ้
ข้างบนป้าคือ วิ่งสี่ป้าจะลุยข้างล่างจะไปวิ่งข้างบนไปเถอะ
สี่ อืม
แม่ว่าแม่ไปได้
อืมค่ะ มาด้วยความศรัทธาด้วยเนาะ
ตายแน่แม่น้ำตา
ค่ะ
ลูกพูดไว้ ลูกได้ก็ทำแล้ว ขอให้ปู่จงคุ้มครองลูกขอให้ลูกจงมีโชคต่อไปในวันข้างหน้าลูกจะมากราบไหว้ปู่ต่อไป ถ้าลูกมีโชค หลักแสนลูกก็จะทำเยอะกว่านี้เด้อปู่เด้อขอให้ ปู่จงคุ้มครองลูกด้วย ลูกปู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ นี่นะคะคุณแม่นะคะเดินทางมาจากกรุงเทพเลยนะคะ แต่ว่าบ้านเกิดเนาะอยู่กาฬสินธุ์
ถ้าเกิดอยู่กาฬสินธุ์
โอ้เลย
สาวกาฬสินธุ์
นำผลไม้ชุดใหญ่นะคะนี่กำลังจัดเตรียมนะคะถาดไหว้ปู่องค์ดำนะคะ
เป็นยังไงมายังไงคะคุณแม่
เอาอันนี้เราสอบตรงไหนลูก
ได้ค่ะนี่นี่เดี๋ยวเตรียมมาให้ละ
อ๋อ จะติดปากจับออก
กล้วยหวีใหญ่มากเลย
จะได้ปู่จะให้กล้วยนะ
กล้วย
กล้วย
เราต้องนับกล้วยไหมเนี่ย
จ่าอะไร
นับหวีไหม
รับใช่ไหม
นับเล่นดูกัน
จะนับแล้วเหรอ
นับดูสิ2 4 6 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
19
19ใช่ไหม
19
โอ้ย
19ลูก
ซื้อมาไม่รู้นะเนี่ย
โอ
เหรอคะ
โอ้
้
เอาหนูก็นับเล่นๆมันได้19จริงๆ
ย คนแม่ลูกเลยอุ้ยปู่เอ้ยขอให้ใช่เด้อ
อาจารย์นอตตี้ย้ำทุกวันนะคะอย่าลืม9192
โอ้นี่มันแตกมาแล้วนั่น
เขาจะให้เฉาะง่ายๆหรือเปล่า
ไม่รู้
ได้งวดไหนคะคุณแม่
ฮะ
ได้กับอาจารย์งวดไหนบ้างคะเนี่ย
ได้ตั้งแต่16มาแต่แม่ไม่กล้าเยอะ
ไม่ได้ทุ่มเยอะ
แต่รอบ
เอามะพร้าวมาตรงนี้ค่ะ
ศูนย์นั่น รอบศูนย์นั่นเราไปเยอะ
รอบศูนย์ 1,000,000% โอ้
ไม่เป็นไรคุณแม่เอาคืนงวดนี้
อันนี้เฉาะหมดเลยเหรอคะเนี่ย
จ้าจ้า
โอ้ถ่ายอะไรนี่ไม่เห็นตัวเองเลย
เอาละ
มาเจ้าแรกเลยนะคะ มาแก้บนนะคะ ผลไม้เก้าอย่าง
ผมไม่ได้เก้าอย่าง ได้พูดว่าปู่เอ้ยถ้าลูกได้ ตอน79กับ91นั่นแหละ
ค่ะ
ได้บนล่างลูกจะไป
ค่ะ
กราบปู่เด้อปู่ใหญ่องค์ดำเอ้ย ป้าเปิดไปนี่เอาดอกใส่
แสดงว่างวดนั้นนี่ได้เยอะนี่ใช่ไหมคุณแม่
ก็หลักหมื่นค่ะไม่
โอ้หลักหมื่น หลักหมื่น มาเยอะนะคะ คุณแม่คุณแม่บอกหลักหมื่น
ไม่เยอะหลักหมื่น คุณแม่คือตามเลขอาจารย์เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
งวดเลย
ตามเลยจ้ะ
ก่อนมานี่มีฝันอะไรไหมคะคุณแม่ ก่อนมานี่มีฝันอะไรแปลกๆไหม
ก็ ไม่ฝันนะแต่
อ๋อ
ป้าจะไม่สบายเพราะว่าป้าได้พูดไว้ว่าจะมาตอนปีใหม่ใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
ป้า จะ พอดี ลุงที่บ้านเขาไม่สบายเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
ก็เลยมาไม่ได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยบอกปู่ว่าปู่เอ้ยลูกยังไปไม่ได้นี่ขนลุกนะ
ค่ะ
พูดนี่ขนลุก ลูกยังไปไม่ได้เด้อปู่
ค่ะ
ต้องให้หายก่อนถึงจะมาได้
เขาให้ครอบครัวหายก่อนเข้าโรงพยาบาล
อื ม
5 วัน พอออกจากโรงพยาบาลมา ลุงที่อยู่บ้านออกจากโรงพยาบาลมา
อ๋อ
ป้ายังไม่ได้มาป้ามาไม่อยู่ดีๆไม่สบายอ่ะ
อ๋ออยู่ดีก็ไม่สบาย
ไม่สบาย
อ๋อ
ไอ้ป้าก็เลย
ดอกไม้
พูดว่าอีก ปู่ จะให้ลูกไม่สบายลูกก็ไม่ได้ไปไหว้ปู่สิถ้าลูกจะให้ปู่จะให้ลูกไปไหว้จริงๆต้องให้หาย
ค่ะหาย
หายป้าถึงได้รีบมานี่โอ้ยป้าเชื่อเลย
โอ้ หายแบบปิดทิ้งเลยใช่ไหมคะโอ้
ก็คือมาได้อะแต่ก่อนมันจะเป็นเหมือน
ค่ะ
ไม่สบายอยู่อย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
ค่ะโอ้
แน่นอนปู่ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
เอาดอกไม้ไปไหว้
แม่เอาขึ้น
ปู่ท่านมีจริงศักดิ์สิทธิ์จริง
ลูก
ดอกไม้
เดี๋ยววางใส่ตรงนี้ก่อนค่ะ
เราไหว้นี่ก่อนป้า
คุณแม่ไหว้ก่อนนะคะ
เราไหว้ตรงนี้ก่อน
ไหว้ก่อน
เดี๋ยว
คุณ
คุณแม่ได้91กับ97นะคะได้หลักหมื่นเนาะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
แล้วคุณแม่เสื้อแดงล่ะคะที่มาด้วยกัน
<laughs>
มัน
แม่ก็อยู่นี้เลยแม่อยู่กาฬสินธุ์
อ๋อ คุณแม่อยู่กาฬสินธุ์
ค่ะคุณแม่
ถ้ามาก็มาพักที่นี่แหละก็พามา
คุณแม่ล่ะคะตามอาจารย์ตั้งแต่งวดไหน
แต่งวด91นู่น
91 97นะคะ
อ๋อ 91
97แม่ไม่ได้ซื้อ
อ๋อ
อันนี้
91ได้ลอตเตอรี่แค่นั้นแหละ
ค่ะ
ตะเกียงอยู่ด้านโน้นนะคะตะเกียงไฟ
เอานี้เราจุด10 กี่ดอก
เก้าดอกค่ะแม่
9 ดอกนะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาออกถอดออก
เอาตรงนี้ก็ได้หรือเอาตรงที่เพื่อนมัดไว้ให้ก็ได้
ค่ะ
เอาไปไว้นั่นเลยก็ได้ปะ
นะ
ค่ะ
เอาไว้
อันนี้เราไว้นี่ได้ไหม
ได้
ได้เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวผมจะจัดเอาเราไม่ได้เอากลับคืนหรอกเอาไว้นี่เลย
ใช่เราก็
ไหว้ก่อน
เราก็ไปนี่นะ
ขนลุกนะทุกคน
อ๋อคนลุกเลยป้าเชื่อเลยขนาดป้าอยู่ที่นู่นป้าบอกป้าไหว้กับอาจารย์นุ
ป่วยทั้งครอบครัว
เดี๋ยวดอกไม้มาไหว้เยอะ
ชป้าจะบอกบ้านเลขที่ว่าที่อยู่
ค่ะ
คน ป้าเชื่อเลยป้าไหว้บอกว่าให้ลูกหายนะลูกจะไปถ้าลูกไม่หายลูกไปไม่ได้
อืม ค่ะโอ้
พูดไปน้ำตาคลอ
คุณแม่น้ำตาก็จะไหลนะคะ
เหลือเชื่อ
สวยดอกไม้มา
เสียงสั่นนะคะ
อันนี้
เหมือนจะร้องไห้นะคะทุกท่าน
ขอไหว้ไปที่หมด
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะถ้าไม่เจอกับตัวนะคะ
ป้าเชื่อป้าเชื่อป้าเชื่อ
เนาะ
แล้วก็ ขนลุกวันนั้นนะช่วยได้ 19 อีกทีนะ
คุณ ลุกนี่ป้าพูดทีแรกคุณลุกเลย
อืม
ยกมาตรงนี้ว่ะ
ค่ะ
ยก
ระวังเอาน้ำออกก่อนก็ได้ครับแม่เดี๋ยวมันหก
ยก
ป้าก็ถูกนะ
อ๋อครับ
ฮะ อ๋อ98คุณแม่ก็ถูก
ป้าได้ วิ่งสี่ข้างบนแล้วได้98
โอ
โอ้้ได้ทั้งบนทั้งล่างอีก
บนล่างเลย คือป้าจะอธิษฐานว่า
ทั้ง 44 แล้วก็89
ขอป้าอธิษฐานว่า อะไรก็ได้ปลูกที่ หวยที่ลูกซื้อ
ขอให้ถูก
ของอาจารย์เนาะตรงนี้ตัวไหนที่ลูกซื้อขอให้ลูกได้
อืม ค่ะ
98ป้าขนลุกเลย
โอ้
ข้างบนป้าคือ วิ่งสี่ป้าจะดูข้างล่างจะไปวิ่งข้างบน
สี่ อืม ค่ะ
อุ้ยป้า
ของคุณแม่นะเนาะ
<laughs>
ลูกเห็นป้าเนี่ย แม่จะไปยังไงแม่ไม่สบาย
ค่ะ
ให้แม่ไปเถอะ แม่ว่าแม่ไปได้
อืมค่ะมาด้วยความศรัทธาด้วยเนาะ
ตายแน่แม่น้ำตา
ค่ะแล้วคุณแม่ร้องไห้แล้ว คุณแม่ร้องไห้นะคะทุกคน อืม
เป็นเรื่องเหลือเชื่อแต่ว่าไม่เชื่อไม่อยาก
ใช่
ใช่
ลบหลู่
ใช่ถ้าไม่เจอกับตัวก็
รู้เลย
โอ้นะคะบางคนเนาะ เนี่ยต้องเจอกับตัวนะคะถึงจะรู้นะคะทุกท่าน
ถ้าใครไม่เจอนะ
ใช่ค่ะคุณแม่
ท่าน ป้าพูดดิคุณป้าลุกเลย
ค่ะ
อยู่บ้านนะป้าว่าที่บ้านน่ะ
อืม ค่ะ
แล้วมันดังที่ลูกพูดไว้เด้อปู่เอ๋ยพวงมาลัยดาวเรือง ขอให้ปู่จงรับรู้สิ่งที่ลูกพูดไว้ ลูกได้ก็ทำแล้ว ขอให้ปู่จงคุ้มครองลูกและขอให้ลูกจงมีโชคต่อไปในวันข้างหน้าลูกจะมา กราบไหว้ปู่ต่อไป ถ้าลูกมีโชค หลักแสนลูกก็จะทำเยอะกว่านี้เด้อปู่เด้อขอให้ ปู่จงคุ้มครองลูกด้วย ลูกอยู่หมู่บ้านปรึกษา11จังหวัดปทุมเด้อปู่คลอง3บ้านเลขที่30252ลูกได้มากราบไหว้ปู่แล้วมันดังที่ลูกได้พูดไว้แล้วปู่เออ สาธุ สาธุ กลับบ้านไปขอให้ลูกประสบ โชคลาภเด้อลูกจะมาไหว้ปู่ใหม่ เอ้ย
เดี๋ยวมารอลุ้นนะคุณแม่เพิ่นจะจับ
มาอยู่กรุงเทพปุ่นเพิ่นมาหลายงวดเพิ่นเลยลงมา
ปิงปองนะคะ
พามา
รอลุ้นเลขปิงปองจากคุณแม่นะคะ ถูกไม่เยอะแต่ถูกทุกงวด
ถูกทุกงวดนะคะ บนล่างนะทุกท่าน แต่ว่าก็ถูกเรื่อยๆได้ไม่เยอะ
เฮ้ยอะไรหล่นลงมาเนี่ย
น้ำตาแม่ละไหลลูกบุญเลย เอ้ยลูกมาถึงแล้ว
5
ใจเด้อปู่เอ้ย
เก้า
8
แปด
5 8
ทำไมเป็นแปดเนาะปู่
เอาอีกตัวหนึ่งแม่
อ่ะอีกตัวหนึ่งค่ะแม่
โอ้
เฮ้ย 3
สาม สามห้าแปด
5
5 8 3
8 3
ห้านำเนาะ
ทำไมไม่เป็น9ปู่
อาจจะเป็นของวันนี้ก็ได้ค่ะคุณแม่
อ๋อ
อาจจะเป็นของวันนี้
หน่อยละเนาะ อุ้ย โอ้ปู่เอ้ย ขอให้เพิ่มเป็น9เด้อปู่เอ้ย 9 5 9 3
ปัดแปดไปเก้าเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
สาธุนะคะ
ก็ลองตามเลขของคุณแม่ดูนะคะ
583 นะคะทุกท่าน
คนมีดวงนะคะสามวันต่าง
เสร็จก็กล่าวคาถานะครับแล้วก็บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ครับ
โอเคค่ะทุกท่านยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ